สวัสดีครับวันนี้มาชมการสู่ขวัญนาคของนาคนุ้ยนะครับที่บ้านคูซอดตำบลคูซอดอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษกันครับ
แก่เขา เราสองแพงนี้สัตเตให้เท่าแก่วิทย์เท่าแก่กับบ่วิทย์สอบที่ให้เท่าแก่พ่ายเท่าแก่กับบ่พ่ายจึงไม้ให้คอยพ่ายคอยจึงไม้ปันเงินปันคำเปลืองผ่านนำเราหยาดไหลตกนำเราตกใส่ดินให้คุณแม่ธรณีอยู่ดินมาซอยคำเจ้าเด้อนำเราตกใส่น้ำให้พญาครุฑพญานาคมาซอยสู้เจ้าเด้อคอยจะพายไปเบื้องตะวันตกให้เจ้าจกขุมเงินขุมคำถ่วมศอกคอยจะพายไปเบื้องตะวันออกให้เจ้าได้เงินล้านเงินปอกขาวดีคอยจะพายไปหัวละดีคีรีและดันดาวประเทศเท้าเทพาเทพดาอันใหญ่เข็มสมุดดินสอเป็นเครื่องประดับบริขารบริโภคบางพองได้ตกแหลกขันที เหล็กจันดี คมกา ทั้งเสือศาสตร์อาสนา ทั้งศิลาและเมียงหมากดูหลากด้วยเครื่องบริขาร เป็นของเจตนาทานอันลำยิงเพื่ออยากเห็นหน้าพระแก้วมิงเมตไต เจ้าอย่าได้ทั่วละไว้อยู่ในโลกขอให้พ้นจากโศกเศร้าโศกา ขอให้เกิดดุสิตาลำเลิศเมืองแก้วเกิดนิรพานเป็นทวนหาปฏิพันธ์ทวนหกอัตถิปัจจยาทวนเจ็ดจงเสด็จเข้ามารักษายังคันธสันดานแห่งเจ้าตราบต่อเท่าหาพระวสา สีสี บัดนี้คอยจักเชิญเอาขวัญสมศรีเจ้านาคไงเข้าสาใหญ่น้ำป้าก็ให้มาสามือนี้วันนี้ ขวัญเจ้าไปอยู่ทงนาหลวงกินข้าวก็ให้มาสามือนี้วันนี้ ขวัญ เจ้าไปอยู่น้ำทานที่สวน ก็ให้มาสามือนี้วันนี้ขวัญจะไปเสยสมน้อมสาวอ่อนน้อยก็ให้มาสามือนี้วันนี้ว่ามาเยอ
มาเด้อขวัญเด้อ
ะขวัญเด้
ไปบวชไปให้พ่อให้แม่เด้อ
อย่าได้ไปสมสานีไก่แก้ว ขันแจวแจวอยู่ภูผา อย่าได้ไปสมหมู่ถ้วยคำและเนื้อเถื่อน ขวัญเจ้าอย่าได้ไปเป็นเพื่อนฝูงผี ขวัญเจ้าอย่าได้ไปเดินขี่ลิง ขวัญเจ้าอย่าได้เล่นอยู่นำหมู่ลิงลม ขวัญเจ้าอย่าได้ไปสมหมู่ลิงขังเต่า หมู่นกเขาและเสือสิงห์ ควายกระทิงและแฮดช้าง ขวัญเจ้าอย่าได้เข้าเถื่อนถ้ำนำกวางหมู่คูหา
ประมาณนี้นะครับ สู่ขวัญนาค มาดู EP ต่อไปว่าตอนแห่นาคจะมันแค่ไหน เตรียมรับชมครับผม